ครับ รดน้ำทุเรียนตอนเย็นครับวันนี้บรรยากาศครับ ครับ ทุเรียน ทุ่งกลางทุ่งนาครับ นี่ครับ ใช้น้ำครับน้ำคลองเนี่ยครับคลองไส้ไก่เนี่ยครับที่มา จากในเขานู่นนะครับ มันไหลเข้าผ่านหมู่บ้านแล้วก็ไหลมากลางทุ่งนาครับนี่ครับ ใช้ระบบ น้ำนี่ครับของง่ายๆครับ ไม่ต้องขุดสระไม่ต้องเจาะบาดาลครับ มีไหลตลอดทั้งปีครับแค่กันเศษวัสดุ ไหลเข้าหัวกะโหลกครับวันนี้ครับ1 นิ้วครับ ใช้ปั๊มธรรมดาบ้านๆเนี่ยครับ ประหยัดงบครับนี่ครับ ต่อตัว PE ครับท่อ PE ครับ จุดจ้ำครับปล่อยรถไปครับ ไม่รีบครับ คนอื่นใช้หัว งูเห่าครับ 15-20 นาทีของผมนี่เป็นสปริงเกอร์มินิครับ รดไปเลยครับ น้ำไม่ได้ซื้อครับ ครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งครับ เปิดทีละจุดครับไม่รีบครับ ปลูกได้2 เดือนแล้วครับ ต้นขนาดนี้ครับ กิ่งข้างครับ หนามดำครับ ครับ นี่ครับ ตรงที่เห็นเป็นเนิน อยู่กลางข้าวนั่นก็เป็นต้นทุเรียนครับ เดี๋ยว นี่ครับ ต้นทุเรียนครับปลูกได้ เดือนกว่าๆครับ นี่ครับเขียวๆไม่ใช่หญ้านะครับ มันก็เป็นต้นข้าวครับ ลองมาดูครับ กลางข้าวครับ นี่ครับ ทุเรียนกลางนาข้าวครับ ปลูกต้นกล้วยเป็นพี่เลี้ยงครับ น้ำขังไหมขังครับ เขาบอกมันปลูกน้ำขังก็ต้องคิดถึงว่าทุเรียนเมืองนนท์ครับ ขึ้นยกแปลงครับ น้ำขังในตามร่องแปลงครับ ไม่เป็นไรครับ นี่ก็ ใช้สูตรของ ทุเรียนเมืองนนท์ครับ สถานที่นี้อยู่แพร่ครับอยู่ภาคเหนือครับ ที่ไปเห็นมาก็ตอนนั้นไปทำงานครับ แถวนนทบุรีครับ ทำหมู่บ้านจัดสรรครับ แล้วก็เขาซื้อสวนทุเรียนมาครับ ตอนที่เขารื้อเราไปเจอพอดีครับ เมื่อ 20 ปีที่แล้วตอนนี้นึกได้เอ้า ลองมาทำแบบนั้นดูครับนี่ครับ สภาพน้ำอุดมสมบูรณ์ครับ บริเวณรอบๆครับนี่ ทุ่งนาหมดครับ ครับ ทุเรียนกลางทุ่งครับ คนอื่นก็ปลูกในเขาครับของผมปลูกในนาครับ ในนาจริง ๆ เลยครับ นี่ทำระบบ RRE ครับลากลอยครับ แตกยอดครับดูครับ ดูการแตกยอดครับนี่ครับ ส่วน ตรงนี้ก็ปลูกครับ ข้างบ้านนี่ครับ นี่ครับ ทุเรียนครับ คิดว่าให้มันเป็นไม้ประดับประจำ หน้าบ้านครับ ที่พันธุ์ยาวลิ้นจี่ครับ ยาวลิ้นจี่ครับ ข้างหน้าบ้านเลยครับ แล้วก็ส่วนนี้ครับ ไม้ไผ่ครับ เตรียมมาปูครับ เป็นทางรังนกครับ นี่ก็เพิ่งปลูกครับ ได้อาทิตย์หนึ่งครับ ต้นนั้นก็ปลูก ได้7 เดือนครับ แตกยอดครับ ใบครับ ใหญ่ครับ 7 เดือนครับ ซื้อมาถุงเบอร์ 10ครับ อันนี้ถุงเบอร์ 7ครับ พวกนี้ถุงเบอร์ 7ปลูกได้อาทิตย์หนึ่งครับ เพิ่งลงครับ ยาวลิ้นจี่ครับ ต่อง่ายๆครับ ระบบน้ำครับนี่ครับ ปิดน้ำจากบ่อครับ ปล่อย นี่ครับ ปล่อยวาล์ว เปิดวาล์วจากไอตัวที่มาจากคลองครับ เข้ามาปุ๊บ นี่ครับถ้าน้ำคลองไม่ไหลครับ ปิดวาล์วที่คลองครับเปิดวาล์วตัวนี้ครับเข้าปั๊มครับ จ่ายออกครับ วิ่งรดน้ำครับ ใช้ระบบนะครับอีกหน่อยเดี๋ยวทำเป็นตั้งเวลาครับ ตั้งเวลาใช้ฮานินอยวาล์วครับ กับวาล์วไฟฟ้าครับปิดเปิดเป็นตั้งเวลาไว้ครับเราไม่ต้องมานั่งคุมเปิดวาล์วนี่ครับ เดี๋ยวอีกหน่อยเดี๋ยวทำแล้วเดี๋ยวจะจัดส่ง อัดคลิปมาให้ดูครับ ครับ ทุเรียนกลางนา ของจริงครับของแท้